วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนูชีสสติ๊กกรอบ กรอบอร่อย ทำเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี วิธีทำซอสชีสสติ๊กกรอบ ผสมสลัดครีมและซอสพริก คนผสมให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ วิธีทำชีสสติ๊กกรอบ นำมอสซาเรลล่าชีสมาคลุกกับแป้งประกอบอาหารตราโกกิให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นชุบไข่ ตามด้วยคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิเตรียมไว้ นำลงทอดในน้ำมันร้อนจนสุกกรอบ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้ค่ะ จัดชีสสติ๊กกรอบใส่ภาชนะโรยด้วยผงปาปริก้า รับประทานคู่กับซอสชีสสติ๊กกรอบ ตกแต่งด้วยพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูชีสสติ๊กกรอบ ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี